ถ้าประวัติไม่เคยผ่อนแต่มีเงินดาวน์ 40,000 บาท สามารถออกรถได้ไหมครับ ต้องบอกครับว่าในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์สำหรับลูกค้าเครดิตประวัติใส ไม่เคยมีเครดิตผ่อนอะไรเลยนะครับ แบบนี้เนี่ยจะจัดได้อยู่ตกราวๆประมาณ 80-90% ของราคายอดจัดไฟแนนซ์นะครับ สมมุตินะครับรถที่คุณสามารถจัดไฟแนนซ์แล้วคุณไปดูเนี่ยอยู่ราคาประมาณ 300,000 บาท ซึ่ง 300,000 บาทนี้ถ้ากดดาวน์อยู่ที่ 20%นะครับต้องดาวน์อยู่ประมาณ 60,000 บาท แต่ก็แล้วแต่รุ่นรถด้วยนะครับแบรนด์รองแบรนด์หลักแต่หลักๆแล้ว 40,000 เนี่ยจริงๆก็สามารถที่จะเตรียมเงินไว้ดาวน์ได้ แต่อยากให้ระวังนะครับเราต้องไม่มีแท็กซิ่งส่วนใหญ่พวกประวัติใสนะครับจะเจอเรื่องของการยื่นสมัครสินเชื่อค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์บัตรเครดิตบัตรเงินสดอีออน Shopee พวกนี้เรานับหมดเลยนะครับแต่ถ้าคุณไม่เคยมีเครดิตเลย แบบนี้ผมว่าก็พอจะทำเคสได้ อย่าติดแท็กซิ่งอย่างเดียวก็พอครับอีกนิดนึงสำหรับ 40,000 นี้ทางเต็นท์รถนะครับอาจจะมีหักในเรื่องของตัวประกันภัย ถ้าเขาไม่ได้แถมเขาก็จะคิดค่าประกันภัยกับคุณ อาจจะมีเรื่องของค่างวดแรกธนาคารกรุงศรีอย่างเงี้ยครับเขาจะต้องให้คุณจ่ายจากตรงนี้ไปด้วย แล้วก็เรื่องของค่าจัดค่าโอน เฉลี่ยแล้วเนี่ยก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ 10,000 บาทขึ้นไป เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายโดยรวมคร่าวๆครับจะตกอยู่ราวๆประมาณ 2-30,000 บาทนะครับต้องเตรียมเงินค่าใช้จ่ายตรงนี้ไว้ด้วย มันจะทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องไปกู้เงินเพิ่ม และถ้าใครสนใจจะซื้อรถเครดิตใสแล้วไม่เคยมีแท็กซิ่งลองคอมเมนต์มาครับเดี๋ยวผมจะทำให้คุณออกรถได้ง่ายขึ้น